สองตีรีวะ โอ้โห เลี้ยงดี ฮ่า ครับตัวแรกเข้ากระสอบไปแล้ว ปลาไปเลยวะ ปลาไปเลยวะ สี่ห้าวะเอาหนูว่าธรรมดาเลยวะ ใส่หกใส่เจ็ดนะครับ ใส่ประมาณ3 โลนะครับ3 4 1 2มีเบิดนะครับ 12 ตัวนะครับ เกิน สวัสดีครับช่วงเวลาประมาณ 5:50 5 โมงเช้า ถ้าไปตึกแหนะครับ ตึกแหเรือเส้นมอดปลาไหลอีกแล้ว นะครับคือเก่าละมอดปลาไหลกำนัดปลาไหล
บ่มีผิดหวังกันว่าปลาไหล
ไม่ผิดหวังมาท่านโอ้ย
ใส่เกียร์ไว้
เนี่ยนะครับ9 เส้น12 เส้นมีเบิด ปลาบอนเป็นมูอยู่ เอาลุยเลยไม่จะปลาบ่น้ำข่อย
หันหน้าตึกมาแล้วพี่
คือไว้ไปทางพุ่น เออตึกตึก
มุดวิ่งเลยหน่อย
ฮะ
ไม่เดินโคกระบือบอลครับ
เอาแล้วนะครับเสียนมอด ปลาไหลกับเสียนนัด
โอ้เห็นไหม
นั่นหมองสามเหลี่ยมนั่นน่ะ
โอ้คมไหมบอลตัวนี้ มาซ้อน้ำไหลเย็น
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่
หันไหนวะนี่
เด้ ว่าตัว กันเด้อล่ะ เฮ้ยตัวนี้ได้ตัวนี้
เอาละครับ
ตัวนี้ เปิดกล้องเปิดกล้อง ก็ยังว่าเนาะ อันนึงหลาย กี่แจกดิ คันเอ็นใหญ่ปานนั้น
เงี้ยเปิดกล้อง ทีเดียว
ได้เลย โอ้เป็นใหญ่อยู่นี่หนักอยู่นี่
ไปเลยมันตัวนี้
2 โล บนสองตัวเนาะ
ตัวแรกครับตัวแรก
สองตัว
เบานุ
สองตีรีวะ
ปู ผู้ใด
โอ้โห เลี้ยงดี
เป็นจังไดเบานุ
ฮ่าสุดยอดครับ
บอกได้บาทแรกเลย
บาทแรกนะครับบาทแรกรู้เรื่องเลยครับ สองตัวไปพี่เฮาขอปลา บาทแรกนะครับ จัดมาแล้ว สองตัว เห็นบ่ ครับตัวแรกเข้ากระสอบไปแล้ว มาหนักกว่า บาทเดียวสองตัวนะบาทแรกความ เอาลุยต่อ เอา
ตายมึง
ต้องอีกคืนนี้ทีไปเดินพอดี
ปานเป็นสันวะ
มันก็รอดยาก
เดินมาหน่อยได้นี่ มาตึกอยู่นี่
เปลี่ยนมือเลี้ยงอีกเลย
ฮือ เฮ็ดหน้าหกครับ อ๋อดึงบ่เข้าไหม ใหญ่ๆเนาะธรรมดาละ มันบ่บอกว่าถึกป่ะ โชว์เนี่ย ฮี
ดูแลผมเต้นน้ำไหลเนี่ย ไป อ๋อจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ต่ำแล้ว
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
ไม่ได้บอกเรียนได้นี่
ฮะ แต่แม่สิลงเอา
อ๋อมันต่ำดีไหม
เออคอยสิลง
เจ้าเนี้ยขึ้นไปเลย มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ ป่าว่า
ไอ้สิบ่อยู่
ไม่ได้บอกเรียนนี่มันต่ำยังอยู่
เปลี่ยนผืน12ลง เหลี่ยม
ต่ำดึ๊ดๆแต่เดียว เจ้าเนี้ยลง
ลงเอาข่อยกว่านี้ดู นี่อยู่เผานี่ เอา
จะลง ตัวน้อย
เอาตัวน้อยกันนี่ตา
ยังจับบ่ถือ
ดู จะหักอันนี้
นี่ตีเจ้าบอล นี่ปลาอยู่ซื่อนี่ เอาแล้วนะครับเซียนมอด ลงจับปลาแล้วมันหกนะครับ ข้างล่างมันเนี่ยอะไรมันเห่าไปเอาครับเอาแล้วคุมปลาแล้วครับคุมปลาแล้วเอาแล้วครับ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เออ
เล็กตัว
เดี๋ยว เอารถมันเกี่ยวแล้ว
เซียนมอดมาอยู่แล้วนะครับ เนี่ย เซียนนัดเอาขึ้นแล้วนะครับ โอ้10 โล
โอ้มันอยู่มันอยู่ขวาง
นี
ง่ายนะครับเนี่ยใช่เนี่ยอะไรป่าเลยทั่ว
่ แต้มที่3ของบ่าวนุนะครับ เซียนมอดได้ตัวหนึ่งนะครับเซียนนัดตัวหนึ่งบ่าวนุ
ยังใส่ตัวแท้ผม
3 โอ้
ออกกล้องกันนะ
บ่าวนุ3ตัว
บัวแล้วไปใส่เงี้ยแล้วมันเลย
โอ้ตัวนี้ไหม
บ่ปลดมันบอกเรื่อง
เริ่มขี่ขานลงได้เพิ่น
มันไปหยังมันอยู่เลยไปห้อยมันก็เกี่ยวมันน่ะ
เห็นบ่
นั่นทางบ้านเนี่ยนะ
ถึกปลาด้วยพี่น้องแต่บ่รู้ว่าอยู่บ่
ทางบ้านนุ่มก็
ปลาไปใช่ปะ
สองตัวเลย
ปลาไปใช่ปะ
เดี๋ยว
<laughs> สี่ห้าวะเอาหนูว่าธรรมดาเลยวะ <laughs> หาตัวแล้วครับบ่าวหนู
ต้องไอตอนห้าต้อง
เห็นเด้เห็นเด้
เสียงดังๆเลย
ไปคนประมาณก็ไปหาต่อผู้มันก็อยู่ปลดปลากระสอบ
น่าจะไม่ค่อยเข้าแล้วมั้งนะ
ครับ เอาตัง มีปลาเผือได้ยัน อ๋อตึกรถ บนตึกเลยมันอยู่นี่แล้วมันบอกนี่จากข้างหน้าดอก
เขาบ่ยังความกับเบายัง
เป็นแต่ได้นะน้ำตื้นๆจังซี่ไหม แต่มันบ่ถือว่ะ
มันบ่ถือมันหันหากัน
แม่นมันบ่ได้ไฟเร็วเร็วใส่กันแม่ไฟ
กันมา
ดิ่งหน้าใส่กันสีเร็วหน่อย
มันไปถือเขี้ยวฮะตาทาง
เอาเปล่าดิ นี่ยังว่ากู
ตายยัง ฮ่าลีลาของงัว ปั๊บ เขาไปอีก ตีนป้าไหม จะตึกไหม เส
ได้ เรียบร้อย ได้
ป้าคือบ่ ฮะ
ปลา
ปลาเตะไฟหันตึกเตะหันตัวคุยกันนะ
ปลาเสียบ่เสียนัด
ตัวว่าไงทำตัวใช่เดียวกันไหมตัว
มาถือบ่
ไอ้เนาะ
หนึ่งครับเชียนหมด โอ้ มึงเชียนนัดบ่นี่ โอ้ ปลาตัว ครับ ส้มแห้งก่อนเมื่อย เชียนนัดได้ตัวสามบ่ ที่สอง เชียนนัดได้สองตัวนะครับเชียน มอดได้สี่บ่วะ
ยังไม่ได้ตัวยัน
ตามเชือดนูว่าสิเลยเด้
เชียนมอดได้สี่ตัวนะครับ เชียนนูก็คือเก่าละห้าตัว
แต่ว่าเชือดหางหันปลาว่าซุ่นดูจะได้เศร้าละปลา
เชียนนัดออกอยู่ประมาณสองสามตัวนะครับออกไง อ๋อซ้อมมีแห้งก่อนบ่นี่สู่ต่ออีกตั้งหนึงก็สิเมื่อบ้านนะครับ มาสุดท้ายนะครับก่อนที่ขึ้นนะครับพร้อมไป โอ้ บุดรอเลย มาซื้อนี้กว่าเนี่ยนี่ สงสาร
คือตอนบวกกับอุ้มไม่ไง
บอกหยังมีหมูสดเนาะ
โอ้น่าสิตื่นนิดหน่อยกู
ครับก็ขึ้นมาฮอดฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลงานมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ จะใส่ 6 ใส่ 7 นะครับหมดแล้ว <laughs> ใส่ประมาณ 3 โลนะครับ 3 4 1 2 มีเบิดนะครับ ครับผลงาน 12 ตัวนะครับ เกิน ว่าสิมาเอาแต่หลายมื้อแล้วเด้ ทีมงานบ่ครบนะครับ เลยบ่ได้มา เอาจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ พ้อกัน EP หน้า